ด่วนอเมริกาอนุมัติให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็กอายุ 5-11 ปีแล้ว เดี๋ยวมาดูนะครับว่าอย.ของเมืองไทยจะทำตามหรือไม่และประเด็นหนึ่งที่เป็นห่วงกันเลยนะครับว่าวัคซีนไฟเซอร์ทำให้เกิดเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ แล้วจะเกิดกับเด็ก 5-11 หรือไม่นะครับรอติดตามในคลิปนี้นะครับฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตาม Beauty Talk Channel ด้วยครับก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่ทราบอยู่ว่าวัคซีนไฟเซอร์นะครับเป็นวัคซีนตัวเดียวที่ฉีดในเด็กอายุ 12 ปีขึ้นมานะครับแต่ว่าต่ำกว่า 12 ยังไม่มีวัคซีนไหนที่ฉีดเลยนะครับซึ่ง ตอนนี้เท่ากับว่าในอเมริกาเนี่ยหรือทั่วโลกก็ตามเนี่ยไม่มีการฉีดวัคซีนในเด็กอายุน้อยกว่า 12 ปี ดังนั้นจึงขาดช่วงหมายความว่า มีโอกาสที่เด็กกลุ่มนี้จะติดเชื้อแล้วไปแพร่เชื้อให้คนอื่นนะครับแล้วก็มีการศึกษานะครับพบว่า ถึงแม้เด็กมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโควิด -19 น้อยนะครับแต่ก็ยังพบว่า มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยสูงเป็นอันดับ 8 ของสาเหตุการตายในเด็กอายุ 5-11 ปีดังนั้นจึงคิดว่าวัคซีนก็อยากจะ ทำในเด็กอายุ 5-11 ปีด้วย แล้วก็วัคซีนไฟเซอร์ทำการศึกษานะครับโดยที่เขาก็พยายามที่จะให้ฉีดในเด็กในกลุ่มนี้แต่มีคำถามก็คือว่าวัคซีนไฟเซอร์อย่างที่ทราบว่า มีโอกาสจะเกิดผลข้างเคียงคือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบโดยเฉพาะในคนอายุน้อยยิ่งเป็นผู้ชายนะครับอายุน้อยนะครับอาจจะเป็นเด็กหรือว่าวัยรุ่นเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเกิดสูงกว่ากลุ่มอื่นคนก็จะค่อนข้างกังวลใจมากเลยนะครับเนื่องจากว่า 1 ชั่งเอาระหว่างความเสี่ยงกับประโยชน์ที่จะได้คืออย่างที่บอกคือเด็กโอกาสติดเชื้อโควิด -19 แล้วเสียชีวิตนั้นน้อยนะครับแต่ว่าประโยชน์ที่จะได้คือถ้าเกิดฉีดวัคซีนอาจจะช่วยป้องกันคนอื่นๆทั่วไปเช่นป้องกันผู้ใหญ่ไม่ให้ติดเชื้อมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าก็ต้องรับความเสี่ยงว่ามีโอกาสจะเสี่ยงต่อการเกิดเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบใครสนใจเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบของวัคซีนไฟเซอร์ซึ่งหมอเคยพูดไว้ ลองไปคลิกลิงก์ข้างล่างดูนะครับก็ไปดูเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบที่เกิดจากวัคซีนไฟเซอร์ได้ ดังนั้นเนี่ยคนก็กังวลอีกเหมือนกันว่าจะฉีดวัคซีนในเด็กดีหรือไม่นะครับและถ้าเกิดฉีดวัคซีนในเด็กเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเด็กมีโอกาสจะเสี่ยงต่อการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและยิ่งเด็ก น้ำหนักน้อยตัวเล็กเอ๊ะแล้วเกิดอย่างนั้นเนี่ยโดสจะแค่ไหนกันนะครับโดสเท่าผู้ใหญ่ก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงหรือเปล่าดังนั้นจึงมีการศึกษาหนึ่งเนี่ยฮะเขาก็เลยทำการศึกษาโดยการลดโดสลงเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วก็ในเด็กอายุ 5-11 ปีโดย ปกติโดสของไฟเซอร์ธรรมดาคือตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปเนี่ย 30 ไมโครกรัมต่อ 1 โดสในเด็ก 5-11 เขาลดลงเป็น 1/3 ก็คือ 10 ไมโครกรัมเท่านั้นต่อ 1 โดสนะครับแล้วก็ทำการศึกษาในเด็ก 5-11 ปีทั้งในอเมริกาแล้วก็ในยุโรปทั้งหมด 4,700 คนนะครับโดยฉีด 2 เข็มห่างกัน 4 สัปดาห์นะครับแล้วก็ดูซะว่ามีโอกาสเกิดเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบไหมแล้วก็ประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 นั้นสูงมากน้อยแค่ไหนซึ่งผลก็ปรากฏว่า วัคซีน ไฟเซอร์สามารถลดการติดเชื้อหรือว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 ในเด็กกลุ่มนี้นะครับโดยใช้ 10 ไมโครกรัมเนี่ย มีประสิทธิภาพ 90.7% ถือว่าสูงมากและทำการศึกษาณถึงปัจจุบันนะครับ ยังไม่พบผลข้างเคียงแบบรุนแรงก็พบแค่ไข้ปวดเมื่อยตามตัวอย่างที่เราทราบอยู่เหมือนกับผลข้างเคียงของวัคซีนทั่วไปดังนั้นยังไม่มีรายงานของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบครับเมื่อมีการศึกษานี้ออกมานะครับทางอเมริกาคือทางองค์การอาหารและยาของอเมริกาก็เลยทำการอนุมัติให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเด็ก 5-11 ปีแต่เป็นในสถานการณ์ฉุกเฉินครับและเชื่อว่าอีกไม่นานเมืองไทยก็คงต้องตามอเมริกานะครับก็คงจะอนุมัติให้ฉีดในเด็กอายุ 5-11 ปีได้ครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นไทยมักจะทำตามอเมริกาอยู่แล้วครับในความเห็นส่วนตัวนะครับถึงแม้ในการศึกษานี้นะครับจะยังไม่มีรายงานเรื่องของผลข้างเคียงรุนแรงหรือเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ แต่ถ้าเกิดเอามาใช้ในชีวิตจริงเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าอาจจะเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบใน real world นะครับดังนั้นเนี่ยที่อเมริกากำลังจะรีบทำการฉีดในเด็ก 5-11 คงต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับว่าจะมีรายงานเด็กที่เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือไม่เราคงต้องติดตามกันต่อไปครับสรุปตอนนี้นะครับทางอเมริกากำลังเร่งฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้เด็ก 5-11 ปีเพื่อป้องกันการติดเชื้อเพราะว่าช่วงนี้กำลังจะเปิดเทอมด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับก็คือโดสไม่เท่ากับผู้ใหญ่หรือในคนที่อายุ 12 ปีขึ้นมานะครับก็คือ ลดลง 1 ใน 3 ก็คือ 10 ไมโครกรัมเท่านั้นนะครับโดยฉีด 2 โดสนะครับเดี๋ยวรอดูนะสถานการณ์เมืองไทยนะครับว่า จะมีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเด็ก 5-11 ปีหรือไม่ใครมีความเห็นอย่างไรบ้างลองคอมเมนต์กันมานะครับว่ามีน้องมีลูกมีหลานอายุ 5-11 ปีอยากจะให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือไม่และคิดว่ามีข้อดีและข้อเสียอย่างไรและกังวลอะไรหรือเปล่าลองคอมเมนต์กันมานะครับฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามและพบกับคลิปดีๆในคราวหน้าครับกับ Beauty Talk Channel ครับ